ปลาแดกขี้ล่ามาเบิดแม่นบ่ ใส่งามๆเด้อเฒ่า เอาเจ้าๆจ้าๆ อยู่ในนี่เบิดแล้วแม่นบ่ เบิงเบิงโคกเบิงโคกเบิงโคกพี่น้องเบิงโคก มื้อนี้เขาเอิ้นข่อยมาฉลองโคกใหม่พี่น้อง เนี่ยโคกจมดูหลายยายต้อยจมดูหลายเขาเลยไปซื้อมาใหม่นี่ร้อยกว่าโคนนี่เทิงสากเทิงโคกนี่ สากก็น้อยๆซะเออจังสี่เนี่ยมันจะค่อยตำสะใจเนาะพี่น้องผู้เจ้าว่าบ่อยากกินตำบักหุ่งแซ่บโคกซ้ำอุ้งมือนี่มันอะไรสิแซ่บ ต้องรุ่นนี้ ยายต้อยตำนะมันต้องรุ่นนี้ จังสิแซ่บ โอ้ยฟงกระเด็นกระดอนตายบ่ ว่าแต่จะฟงเข้าตาข่อยกับพ่อ อุ้ย ดากคกมากวงคัก ตำแหลกหลายมันสิเผ็ด แห้ง มะเขือเหลืองมะถั่วเอ้ยหยังเกาะ มะเขือเทศ นี่แหละพี่น้องมื้อนี้บ่มีบักกันนั่นดอก เอาเอาลงไป นี่ผู้ใดอันคอมเมนต์มาว่ายายอัน มีแต่นางใส่หมู่เพิ่นว่า เฮ็ดกินเป็นบ่เพิ่นว่าสิบอกให้เด้อค่ะเด้อ มีแต่ยายต้อยเด้อค่ะเด้อไปเอาอันนั้นมาเท่าปลาแดกมันอยู่ไส ปลาแดกตอนต้องใส่ปลาแดกตอนคันบ่แม่นปลาแดกตอนยายต้อยบ่กิน
ตารางตารางตาราง
กระปุกใดเขาให้มาใหม่น่ะ กระปุกอยู่ไหนเบอร์ บ่แม่นกระปุกนี่กูว่าเอากระปุกนี่มันดำโอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว กระปุกนี่มันดำเดี๋ยวต่อยว่า ปลาแดก เบิ่งกระปุกโลดนี่คือยี่ห้อ กับปลาแดกอ่า บึงกาฬพี่น้องปลาแดกบึงกาฬ นี่คือปลาแดกบึงกาฬ เอ้ยเนี่ย สิใส่น้ำปลาแดกอันนั้นอยู่แต่ว่าใส่ปลาแดกตอนก่อน ใส่ตอนปลาแดกก่อนปลาแดกบึงกาฬเนี่ยนะ ซีมกัน คือเป็นสีเข้มเข้ม ปลาแดกน้ำได้ โอ้ยปากก็ดีหน่อยพี่น้องใส่ซีนหลายๆจักหน่อยเพราะว่า อันเจ้าของเฮียนมันกินเท่าละตอนละ คำละตอน คำละตอนพี่น้องคำละตอน อันนี้ปลาแดกบ้านยายต้อยดอก ปลาแดกทางศรีบุญเรืองพี่น้อง จังหวัดหนองบัวลำพูเนี่ยทฤษฎีน้อย แซ่บ ยายต้อยถือมาพร้อมเพราะว่าย่าน เขาบ่มี แต่มาตำแล้วมันสิเสียยี่ห้อเฮาพี่น้อง ตอนกูใส่ผงชูรสน่ะเพียกนี้แน่ ใส่ซ้อนเดียวนึงดอกพี่น้อง ใส่หลายดอก ตำเครื่องก่อนบ่มีน้ำมะขามเนาะคือสิแข็งแท้เนาะเนาะ โอ้เป็นตะแคนให้เขา ใส่มะนาวอีกเลย ไม่ค่อยเปรี้ยว ใส่บางห้ามใส่หน่อยกันพี่น้องบ่น้อยละใส่เบิดน้อย นี่ ไม่ต้องมากินสมๆพี่น้อง คักซ้ำไหนพี่น้อง บักฮุ่งข่อยก็มาแต่เฮียนข่อยบักนาวข่อยก็มาแต่เฮียนข่อยบักเขียเลี้ยงข่อยก็มาแต่เฮียนข่อยน้ำปลาแดกข่อยก็มาแต่เฮียนข่อย มาสลองโคกใหม่ ซีม ที่นี่ซีมซีมซีม อืม มันนัวป่ะ หืม ไหนบ่ใส่น้ำปลา ตำหูยังบ่ใส่น้ำปลา ก็เหมือนเลย ขอใส่นี่จังหน่อยนะ ใส่จังหน่อยพี่น้องใส่จังหน่อย มันบ่ถึงใจ น้ำปลาร้า เข้มอยู่ เสร็จสับเรียบร้อย อืมนี่ข้าวแหลมครับก็ย่าน ไม่ทำได้มาทางนี้ มันก็ขนมเส้นก็จะกินอันนี้ อุ้ยตกมึงนี่เนาะ ฝากไว้พี่น้องล้างครกก่อน แบบนี้มันจังสะใจ โอ้ย เคลียร์พื้นที่กันเด้อพี่น้องเด้อ ปล่อยเนี่ยนะว่าเฮ็ดหกก็ได้
ปู
อันนี้เก็บแต่ว่าอันนี้ไม่ต้องเก็บบ่ได้ เพราะว่าเดี๋ยวเราสุก
มันปูแบบปู
อันนี้แล้วแล้ว ปิดรถนะเท่า
อืม
ร้อนร้อนร้อน อันนี้ปูค่ะพี่น้องนี่ไปกับมารอกินปูเขาอีกคือเก่าละ นี่ขนมเส้น นี่ขนมเส้นพี่น้องขนมเส้นโอ้ยมันเฮ็ดยังไงดอกเว้ย มันก็มาล้างเอาเด้อให้เฮียนเด้อ ให้แขกสิกินนะคะ